รายการนี้ได้รับการสนับสนุนโดยตูมตามช็อปร้านขาย ID เกมคุณภาพ สามารถเลือกซื้อ ID พร้อมเล่นต่างๆได้มากมายสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถไปลองซื้อลองดูกันได้นะครับชำระเงินง่ายๆด้วยการโอนผ่าน True Wallet อย่างไรก็ตามก็ขอฝากสปอนเซอร์ของเราไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับตูมตามช็อป กราบสวัสดีงามๆกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาหลักเดคาแกรมมาตอนบทดาบแห่งไฟกันต่อเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ดูตอนก่อนก็สามารถย้อนกลับไปดูตอนก่อนได้ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านใต้ของคลิปนี้ อย่างแรกที่จำเป็นที่จะต้องอธิบายการเล่าของผมนะมันจะมีการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่อาจจะไม่ตรงตามต้นฉบับเป๊ะๆแต่จะรักษาแก่นที่สำคัญให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แน่นอนว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะอ่านเองก็สามารถอ่านตัว original ในเกมได้เลยและแน่นอนว่ามี spoil เรื่องราวในบทนี้เริ่มต้นที่ทางด้านเหล่าวิศวกรของเดคาแกรมมาตอนพวกเธอกำลังเตรียมพร้อมสำหรับรอการจุติของเบลคูดซึ่งอายยังมีความกังวลอยู่ว่าท่านพี่ของเธอจะลืมตาตื่นขึ้นมาหรือไม่หรือยังมีความทรงจำเกี่ยวกับพวกเธอหรือเปล่าทว่าซอฟกลับบอกให้อายมั่นใจในตัวเองไว้นั่นเพราะไม่มีผู้ใดที่จะเข้าใจเครื่องจักรได้ดีกว่าอายแล้ว แม้ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้บุกรุกแต่พวกเธอก็เตรียมบางสิ่งไว้จัดการกับผู้บุกรุกแล้วนั่นก็คือบาเรียผู้มิติการป้องกันไร้เทียมทานที่เคยสร้างปัญหาให้กับพวกเซนเซมาแล้วส่วนที่จะใช้รับมือต่อมานั้นก็คือเทคโนโลยีที่ใช้พลังของเทพไร้นามซึ่งก็ถือว่าเป็นศัตรูของพวกเธอและถึงจะไม่พอใจที่จะต้องยืมมือศัตรูนั้นแต่พวกเธอก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตราบเท่าที่พวกเธอทำหน้าที่ได้สำเร็จ ตัดมาทางด้านชมรมพัฒนาเกมพวกเธออยู่ในห้องชมรมในมิเลเนียมก็เพื่อขั้นตอนในการ test เกมใหม่ทว่าผลการทดสอบนั้นน้องอลิสึได้คอมเมนต์ให้กับเกมที่ทำในตอนนี้ว่าเกมกากค่ะปัจจัยที่ทำให้เกิดเกมกากนั้นมันไม่ใช่เพราะอะไรแต่เป็นเพราะ balance ของเกมอันต่ำตมที่พอโดนพื้นเขตธารน้ำแข็งตัวละครก็จะตุยในทันทีโดยน้องมิโดริก็ถามพี่สาวตัวเองที่เป็นตัวต้นคิดว่านี่เจรู้ใช่ไหมว่าตามปกติอะไม่มีใครตายทันทีตอนอยู่หิมะหรอกแน่นอนว่าโมโมอิไม่รู้เรื่องนั้นเลยและเธอบอกว่าเฮ้อถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ inspiration จังได้งั้นเราไปเขตธารน้ำแข็งกันเถอะซึ่งในระหว่างนั้นเองก็ได้ยินเสียงมือถือดังซึ่งเป็นมือถือของน้องอลิสึ ผู้ที่โทรมาหาน้องก็คือเซนเซซึ่งก็ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้น้องอลิสึฟังคร่าวๆสรุปก็คือตอนนี้เซนเซอยู่ที่เขตธารน้ำแข็งเมื่อได้ยินเสียงที่เซนเซอธิบายน้องอลิสึก็บอกว่าเธอเองก็อยากจะช่วยเหลือเซนเซด้วยในขณะเดียวกันเด็กๆคนอื่นก็บอกว่าพวกเธอจะไปด้วยแม้ว่าเซนเซจะย้ำนักย้ำหนาว่ามันอันตรายก็ตามที สรุปผลก็คือชมรมพัฒนาเกมจะเข้าช่วยเหลืองานนี้ทั้งหมด โดยเซนเซก็ได้บอกตำแหน่งของตัวเองให้กับพวกเธอไป ตัดมาทางด้านพวกเรานั้นลิโอได้เข้ามาสมทบกับพวกเราตามสถานที่ที่ระบุไว้ เจ้าตัวจะทักทายตามธรรมเนียมก่อนจะตั้งคำถามกับโทคิว่า ตอนนี้เธอเจอสิ่งที่อยากจะทำแล้วหรือยังล่ะ ทั้งสองฝ่ายต่างพูดคุยทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน พอเห็นแบบนี้แล้วเซนเซจึงคิดว่าข้ามีเรื่องที่ต้องคุยกับลิโอก่อนเป็นอันดับแรก เจ้าตัวจึงถามกับเซนเซว่าเรื่องที่เซนเซอยากจะบอกไว้ก่อนนั้นมันสำคัญถึงในระดับที่โลกล่มสลายเลยหรือเปล่า ซึ่งคำตอบของเซนเซก็คือ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่คิดว่ายังไงก็ควรจะบอกไว้ก่อนนะ โดยเซนเซได้บอกเรื่องที่ริโอต้องรู้ในทันทีก็คือ น้องอลิสึและชมรมพัฒนาเกมกำลังเดินทางมาที่นี่ และจะมาถึงในเวลาอีกไม่เกิน1วัน เข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญในระดับที่ทำให้โลกล่มสลายจริงๆด้วย แต่แบบเนี้ยโลกล่มสลายไปเลยดีกว่าไหม ท่านประธานแห่งเซมินาโวยวายแบบไม่รักษามาตรพร้อมทั้งพยายามจะหนีกลับ แต่ฮิมาริก็สั่งให้เอมิกับโทคิจับตัวเอาไว้ ท้ายสุดริโอทำได้แค่โวยวายถามว่าโทคิแม้แต่เธอก็จะหักหลังฉันด้วยเหรอ เธอยังโวยวายต่อว่านี่ก็คือแผนล่อซื้อให้เธอมาที่นี่ใช่ไหม ซึ่งโทคิแม้ว่าจะเห็นริโอโวยวายเจ้าตัวก็ไม่คิดจะปล่อยให้เธอกลับไป และยังบอกกับริโอว่าเมื่อครู่ท่านริโอถามใช่ไหมว่าตอนนี้ฉันเจอสิ่งที่อยากจะทำแล้วหรือยังล่ะ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เธออยากทำในตอนนี้นั่นแหละ ท้ายสุดเมื่อการอุทธรณ์ไม่เป็นผลริโอจึงยอมทำตามแต่โดยดี กระนั้นก็ยังแอบบ่นว่าการทำใจมันจำเป็นต้องใช้เวลา แต่นี่มันจะกระทันหันเกินไปแล้ว และแล้วในที่สุดชมรมพัฒนาเกมก็มาถึงที่หมาย พวกเธอแอบบ่นเล็กน้อยว่าเป็นการเดินทางที่แสนยาวนานมาก ทั้งต่อรถบัสขึ้นรถไฟ และยังต้องมาต่อฮออีก เรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงนี่ก็กินเวลาไปหลายวันเลยทีเดียว ส่วนกลุ่มพวกเราก็ต้องไปต้อนรับพวกเด็กๆที่เพิ่งจะมาถึง และริโอนั้นเธอส่ง AMS มาแทนตัวเอง แล้วก็ดัดเสียงเป็น AI แล้วก็บอกกับเด็กๆว่า ฉันคือ AI ที่ทำหน้าที่ในการสนับสนุนการทำงาน ทำเอาเด็กๆอึ้งกิมกี่กับการที่มีของล้ำๆแบบนี้มาทักทายเลยทีเดียว ไม่ว่าคนอื่นจะรู้สึกแม่งๆอยู่บ้าง แต่มีคนคนนึงนั่นแหละที่จำเสียงเธอได้ ซึ่งนั่นก็คือน้องอลิสึนั่นเอง และเมื่อเป็นแบบนั้นเจ้าตัวก็เลยถามกลับไปว่า นั่นรุ่นพี่ริโอใช่ไหม และนี่ก็ทำให้การปลอมตัวแบบขอไปทีของเจ้าตัวนั้นแตกในเวลาไม่ถึงนาที ในครั้งนี้ริโอจะขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำในอดีตอย่างเป็นทางการอีกครั้ง แต่ว่าโมโมอิจังกลับถามริโอว่า ในครั้งนี้เจ๊จะทำแบบเดิมหรือเปล่า ก็คือยอมเสียสละคนส่วนน้อยเพื่อคนหมู่มาก แล้วคนส่วนน้อยที่ว่าแม้ว่าจะเป็นตัวริโอเองเหรอ ส่วนคำตอบที่ริโอให้กับโมโมอินั้นก็คือให้มันเป็นทางเลือกสุดท้ายก็แล้วกันนะ ทางด้านฮิมาริที่มองดูอยู่ห่างๆก็ถูกน้องเอมิถามว่านี่คิดยังไงกับประธานในตอนนี้น่ะซึ่งคำตอบของรุ่นใหญ่ของมิลเลนเนียมก็คือช่วยไม่ได้นะก็นามาริโอะนี่นาถ้าให้ประเมินก็ ให้ผ่านกันแล้วกันนะและหลังจากนั้นชมรมพัฒนาเกมก็จะเริ่มฟังเรื่องราวทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับและสิ่งที่ริโอไปเจอกันมาผลปรากฏว่าน้องโมโมอิเกิดอาการเครื่องแฮงก์เพราะจับต้นชนปลายไม่ถูก ทางด้านชมรมพัฒนาเกมคนอื่นถึงจะพอเข้าใจแต่ก็ไม่ได้ดีกว่ากันและนั่นก็เลยทำให้เราต้องเข้าประเด็นที่เข้าใจง่ายที่สุดด้วยคำถามที่ว่าในครั้งที่อยู่บนเรืออุชนาพิชทีมนั้นน้องอลิสสามารถทำแบบนั้นได้อีกหรือเปล่าซึ่งคำตอบของน้องก็คือตอนนี้เธอทำไม่ได้และที่ทำได้ในตอนนั้นก็เพราะมีเคอยู่ด้วยครั้นจะเรียกเคออกมาในเวลานี้ก็ทำไม่ได้อีกและน้องก็จำช่วงเวลาที่ทำลายบาเรียพหุมิติได้เลยทำให้เธอตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเธอถึงยังอยู่ทั้งที่ตอนนั้นเธอควรจะหายไป นี่ก็เลยทำให้พวกเรากลับมาอยู่จุดเดิมอีกครั้งจนกระทั่งน้องเอมิทักกับฮิมาริว่านี่สีนั้นไง จากนั้นฮิมาริก็เล่าเรื่องพวงกุญแจของน้องอลิสึให้กับริโอฟังริโอจะบอกว่าเธอสามารถฟื้นฟูข้อมูลนั้นขึ้นมาได้จริงทว่ามันมีความเสี่ยงที่จะไม่สำเร็จและจะทำให้ข้อมูลนั้นสูญหายไปตลอดกาลและในครั้งนี้เธอจะไม่ตัดสินใจใดๆทั้งนั้นและให้อลิสึเป็นคนที่ตัดสินใจเอง และถึงอลิสึจะกังวลว่าเธอจะไม่ได้พบกับเคเป็นครั้งที่สองแต่ท้ายสุดน้องอลิสึก็หักห้ามความรู้สึกอยากพบเคไม่ได้เช่นกันเธอจะมอบหน้าที่แสนสำคัญนั้นให้กับริโอจัดการโดยฮิมาริจะเป็นผู้ที่อาสาช่วยเหลือริโอด้วยส่วนทางพวกเด็กๆฮิมาริจะขอผ่านสายตาให้เซนเซพาพวกเด็กๆออกไปเล่นข้างนอกสักพัก ทางด้านเซนเซที่เห็นพวกเด็กๆเริ่มเปลี่ยนอารมณ์เป็นสนุกได้แล้วก็ย้อนกลับไปที่พักเพื่อสังเกตการผลลัพธ์ในการฟื้นฟูเค และในที่สุดพวกฮิมาริก็สามารถทำงานของพวกตัวเองจนสำเร็จสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือลุ้นให้เคตื่นขึ้นมาอีกครั้งเท่านั้นข้อมูลที่ถูกกู้นั้นค่อยๆขยายตัวความทรงจำและจิตสำนึกของสาวรับใช้ธิดาแห่งทวยเทพไร้นามค่อยๆฟื้นขึ้นมาและ ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยเคจะขอบคุณที่ช่วยกู้ข้อมูลของเธอให้อย่างไรก็ตามหลายๆเรื่องนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องบอกเธอเพราะเธอได้รับการแชร์ความทรงจำผ่านตัวน้องอลิสอยู่แล้วซึ่งเซนเซก็ได้โทรมาบอกชมรมพัฒนาเกมว่า ทางนี้สามารถกู้ข้อมูลของเคได้สำเร็จแล้วและแล้วก็จะเป็นการพบหน้ากันอีกครั้งน้องอลิสเดินเข้ามาก่อนเพราะเพื่อนๆไม่อยากจะรบกวนเวลาเจอกันอันแสนสำคัญและทันทีที่เจอกันนั้นนอกจากความรู้สึกดีใจที่ได้พบหน้ากันแล้วอลิสก็ยังมีคำพูดที่อยากจะพูดมากที่สุด ไอ้คำว่าตัวเธอคือตัวตนที่ควรจะหายไปอย่าพูดอีกเป็นครั้งที่สองเลยนะ กระนั้นเจ้าตัวก็ยังรู้สึกดีใจและขอบคุณเคที่ยังอยู่กับเธอ พร้อมกันนั้นสาวน้อยก็หันไปขอบคุณรุ่นเจ้ทั้งสองที่ช่วยเหลือเคในครั้งนี้ และแล้วชมรมพัฒนาเกมที่เหลือก็ตามมาสมทบนำโดยโมโมอิที่บอกว่า คราวก่อนทำไว้แสบเลยนะจำได้ไหมล่ะ ซึ่งเคก็ตอบกลับอย่างอบอุ่นว่า ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะกันหล่อนน่ะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับองค์หญิงนี่นา ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่โลกจริงเขาเรียกกันว่าเปิดก่อนได้ปูด เพราะหลังจากนั้นเคก็ไล่ยาวถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของพวกเด็กๆชมรมพัฒนาเกมทำให้ไม่ใช่แค่โมโมอิที่โดน อีกสองหน่ออย่างมิโดริกับยูสุเองก็ไม่รอดพ้นจากการเทศนานี้เช่นกัน หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เล่าปัญหาที่ต้องขอความช่วยเหลือจากเคให้เธอฟังทว่าคำตอบของเคก็คือเธอขอปฏิเสธ เพราะนอกจากจะมีความเสี่ยงต่อชีวิตของน้องอลิสึแล้ว ผลความสำเร็จของการทำลายบาเรียพหุมิติก็ยังต้องลุ้นดวงอีกด้วย ราวกับว่าต้องลุ้นกาชาของอาโรนาก็ไม่ปาน และเกรงว่าครั้งนั้นมันอาจจะเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวก็ได้ กระนั้นเธอก็ให้คำแนะนำว่าในเมื่อทำลายไม่ได้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำลายมัน เพราะถึงเราจะโจมตีฝั่งนู้นไม่ได้ ฝั่งนู้นก็ไม่สามารถโจมตีข้ามมาได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามในระหว่างที่พูดคุยกันนั้นรุ่นเจทั้งสองกลับรู้สึกอึดอัด นั่นก็เพราะว่าพอต้องคุยอะไรเป็นเรื่องเป็นราวกับคนที่ไม่มีกายเนื้อแล้ว มันทำให้พวกเธอรู้สึกไม่สบายใจ ส่วนวิธีการแก้ไขก็ง่ายแสนง่าย ก็สร้างร่างกายให้เธอสิ และถึงเจ้าตัวจะพยายามปฏิเสธว่าตูไม่เอา แต่รุ่นเจทั้งสองมีหรือจะฟัง และยิ่งเธอไม่มีกายเนื้อไว้ต่อต้าน มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ และนั่นก็เลยทำให้เธอถูกลากไป แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้อยากได้กายเนื้อก็ตามที ในเวลาเดียวกันตัดมาทางด้านวิศวกรแห่งเดคาแกรมาตอน พวกเธอในตอนนี้ประสบความสำเร็จในการทำให้พี่สาวหรือมาคูดจุติบนโลกแห่งนี้แล้ว ความปลื้มปิตินี้ทำเอาน้องๆทั้งสามฟินกันตัวแตกเลยทีเดียว พวกเธอโผล่เข้าหามาคูดพลางถามว่ายังสามารถจำพวกเธอได้ไหม ซึ่งมันคูดก็บอกว่าเธอจำได้ทั้งหมด โดยเรื่องนี้นั้นอายน่าจะรู้ดีที่สุด บรรยากาศแสนชื่นมื่นเกิดขึ้นเป็นพักใหญ่ก่อนที่ซอสจะบอกว่า ตอนนี้มันก็น่าจะได้เวลาดีแล้วล่ะ ที่พวกเรานั้นจะประกาศสงคราม ทางด้านออนั้นไม่เห็นด้วยที่ซอสจะประกาศสงคราม นั่นก็เพราะว่าพวกเธอไม่มีความจำเป็นต้องทำอะไรเลียนแบบพวกมนุษย์เลย เพราะว่าอายกลับเห็นต่าง เธอมองว่าการที่พวกเธอจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปนั้น อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำเช่นนี้ก่อน โดยเมาคูดก็เห็นเช่นเดียวกัน ท้ายที่สุดแล้วการประกาศสงครามของเดคแกมาตอนก็ได้เริ่มต้นขึ้น ย้อนกลับมาที่แคมป์ที่พักของพวกเซนเซ พวกรุ่นเจก็ยังทำงานเสร็จได้ไวเช่นเคย ทุกคนพยายามดึงความดีงามของกายหยาบอันนี้ ในขณะที่กายละเอียดกลับมองบน และบอกอย่างชัดเจนว่าตรูอยากกลับไปเป็นข้อมูลจริงๆ แน่นอนว่าร่างนี้มันมีการดัดแปลงมาจาก A-Mass ของลิโอ ฮิมาริที่เห็นเช่นนั้นเธอก็ฉวยโอกาสเพ่นหนีก่อนที่น้องเคจะวีนแตก ในขณะที่คนออกแบบนั้นกลับบอกว่า ถ้าเป็นอวกาศน่าเท่กว่านี้อีกนะ เดิมทีแล้วกายละเอียดในหุ่นเหล็กไหลก็ไม่ได้ร้องขอให้มีกายหยาบอยู่แล้ว เธอบ่นว่าสภาพแบบนี้มันน่าสมเพชจนเกินไป และแบบนี้จะไปปีหน้าเจอกับอลิสึได้ยังไงกันล่ะ ซึ่งเมื่อเห็นว่าทุกอย่างปกติดีแล้วเซนเซก็เรียกชมรมพัฒนาเกมที่อยู่ด้านนอกกลับเข้ามาในแคมป์อีกครั้ง เคจะทำหน้าหดหู่เมื่อเห็นนายหญิงของเธอเดินกลับเข้ามา แต่อลิสึบอกว่าดีใจนะในที่สุดเธอก็ได้สัมผัสกับเคได้เสียที ในขณะที่รุ่นเจทั้งสองแอบมองเด็กๆคุยกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งพวกเธอได้รับสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนนี้ระบุตำแหน่งว่าที่ที่มีการเตือนก็คือบริเวณที่มีการกางบาเรียภูมิติ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนจนสามารถระบุได้ว่ามันเป็นผู้เลื่อมใสแห่งเดคาแกรมมาตอนที่มีชื่อว่าเนซัก และด้วยการที่เคสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเธอจึงรีบพาอลิสึออกจากแคมป์ในทันที ไอซอฟออผู้เป็นวิศวกรแห่งเดคาแกรมมาตอนนั้นเป็นผู้ติดต่อเข้ามาเอง พวกเธอติดต่อมาเพื่อประกาศสงครามกับพวกเรา โดยบอกว่าเนซักในตอนนี้กลายเป็นทวีปเหล็กไปแล้ว สิ่งใดที่สัมผัสกับทวีปเหล็กนั้นจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน และท้ายที่สุดทวีปเหล็กจะกลืนกินคิวทอสภายในระยะเวลา 3 วัน